Toy Playtime Channel ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะที่ช่องทอยไปทำ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับนี่ผมก็มาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ มาที่ ร้านคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะครับก็ อ่านไม่ออกนะครับ แต่ก็เป็น ร้านกาแฟนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับว่าเป็นอะไรบ้างแต่ สวยมากครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ บรรยากาศ สวยมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับเพื่อน นี่นะครับก็ ผมก็อยู่ที่ เขาสามมุขนะครับก็อาจจะมีหลุมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู แต่ว่าสวยจริงๆนะครับไม่รู้ว่าที่นี่ใครทำนะ แต่ก็วิวสวยจริงๆครับเดี๋ยวให้ดู สวยมากครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นกันหน่อยนิดนึงนะครับ ว่าในร้านบรรยากาศจะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะคะเพื่อนๆขนมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นนะครับ ก็ ก็มีประมาณนี้นะครับที่สั่งมาก็มีนี่ครับ มี เออช็อกโกแลตนะครับ มี เค้กช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มี กาแฟนะครับ แล้วก็ ทัฟเฟิลครับ ก็เป็นน้ำผึ้งนะครับแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็ ขอตัว เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะก็ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะ อ่านะครับผมลองชิมให้ดู ก็ อร่อยนะครับก็ จริงๆก็เปิ้ล อร่อยครับก็ขอไป ชิมก่อนนะครับ ก็ ผมพาไปเดินเล่นนะครับ ผมก็ ทานเสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็พาเพื่อนไปเดินเล่นนิดนึงนะครับ ก็มาเปิดตัวหน้าห้องน้ำเลยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนเดินตาม ก็บอกเลย ว่าที่นี่นี่คือ สวยงามจริง ก็คือ เราต้องมองนิดนึง ก็คือ จริงๆครับก็ ช่วยนะครับก็ นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับที่มันเป็น ตรงร่มนะครับก็จะมีประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้เลย อ่ะนะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูวิวทะเลอีกสักรอบหนึ่งนะครับไป ก็นี่นะครับคือชายทะเลเขาสามมุขนะครับ ก็สวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับก็สวยงามจริงนะครับ แล้วก็ แล้วก็คือ แบบ สวยมากนะครับ ลมเย็นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกอ่อยๆเลยนะครับ ก็ต้องรีบถ่ายนิดนึง วันนี้ลืมเอาไมค์มา ก็ขออภัยในที่ด้วยนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ วันเดียวนะ แล้วก็ ทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ จะพูดซ้ำทำไมอ่ะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ไหนก็ รอติดตามนะครับ น่าจะ ไปหรือไม่ไปก็ไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Toy Playtime ด้วยนะครับ